2วันเกิดนี้ต้องบอกเลยการงานมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสโดดเด่นมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเย่วัตนาเบไอโกะได้แก่คนที่เกิดในวันจันทร์และคนที่เกิดในวันศุกร์ คนที่เกิดในวันจันทร์และวันศุกร์นะต้องบอกเลยนะคะว่าในสัปดาห์วันที่6ถึง12 พฤศจิกายน 2516 นะมีโอกาสเหลือเกินว่าการงานจะปังปุริเย่มากมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้านะมีดวงดีมีดวงโชคดีมีดวงเด่นดังมีดวงโด่งดังนะเริ่มต้นจากคนที่เกิดในวันจันทร์ก่อนละกันคนที่เกิดในวันจันทร์นะต้องบอกเลยนะช่วงที่ผ่านมาต้องบอกมันเป็นผลจากการกระทำนะช่วงที่ผ่านมานะคุณอาจจะแบกรับเยอะสู้มาเยอะนะฝึกฝนมาเยอะพัฒนาตัวเองมาเยอะนะหรือว่าต้องอดทนเพียรพยายามมาเยอะในเรื่องของการงานนะหรือความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่คุณพยายามมาเยอะคุณ มีการลงทุนเนาะในการทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาอย่างเต็มที่นะ และผลจาก คุณงามความดีผลจากการกระทำของคุณนี้นะต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ 6-12 พฤศจิกายน 2516 นะจะเป็นจังหวะที่ดีที่ชีวิตของคุณจะได้เจริญเติบโตก้าวหน้าโดดเด่นนะ โดดเด่นโดดเด่นนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้แจ้งเกิด ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีของคุณส้มหล่นนะส้มหล่นมีโอกาสที่จะได้งานนะหรือโอกาสทางการงานอะไรบางอย่างที่ต้องบอกว่ามันสลักสำคัญมากๆและจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มีโอกาสว่าจะได้โชคนะในเรื่องของอาชีพการงานอะไรบางสิ่งบางอย่างมีโอกาสโดดเด่นมีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเย่นะแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นข่าวดีเป็นเซอร์ไพรส์ที่อยู่ๆคุณก็ได้แจ้งเกิดแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยค่ะ ทำโซเชียลมีเดียทำออนไลน์นะทำงานออนไลน์อะไรต่างๆต้องบอกเลยมีโอกาสอยู่ในกระแสเป็นกระแสมาแรงติดเทรนด์นะแล้วก็เป็นไวรัล มีโอกาสเลยทีเดียวนะต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันศุกร์นะคนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกเลยมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบปุบปับฉับพลันเนอะ 6-12 พฤศจิกายนนี้ต้องบอกเลยคนที่เกิดในวันศุกร์นะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณต้องบอกว่าเป็นผลจากการกระทำเช่นเดียวกันคุณขยันหมั่นเพียรคุณมุ่งมั่นคุณตั้งใจคุณมีจิตใจที่ดีคุณมีจิตใจที่งดงามคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความจริงใจด้วยความตั้งใจและความเอาจริงนะผลจากการกระทำของคุณผลจากความมุมานะความพยายามและความรับผิดชอบของคุณมันส่งผลให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทำให้มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งติดยศนะอาจจะได้ มีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณงามความดีคุณค่าแล้วก็อาจจะเสนอเนาะให้โปรโมทให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเสนอตำแหน่งหน้าที่การงานที่ยิ่งใหญ่ให้คุณในสัปดาห์นี้